ค่ะปัจจุบันนี้นะคะก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆรวมไปถึงองค์ความรู้ในการที่จะป้องกันโรคต่างๆในพืชทุเรียนนะคะซึ่งเกษตรกรหลายรายค่ะก็นำเอาองค์ความรู้ไปประยุกต์ใช้ก็เลยสามารถที่จะเพิ่มผลผลิตให้กับสวนของตัวเองได้เป็นอย่างดีค่ะอย่างเกษตรกรที่จังหวัดกระบี่นะคะก็นำเอาถุงเมจิกโกรทไปใช้เพื่อป้องกันโรคเชื้อราซึ่งก็ทำให้ได้ผลผลิตรวมเพิ่มขึ้นค่ะ ในขณะที่เกษตรกรชาวสวนทุเรียนอยู่ที่จังหวัดตรังนะคะก็นำเอาไฟแบล็คไลท์ไปเปิดภายในสวนเพื่อที่จะไล่ผีเสื้อกลางคืนซึ่งก็ทำให้ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ ได้ผลผลิตประมาณ 5 ตันจากพื้นที่ปลูกทุเรียน 6 ไร่ต่อเนื่องมานาน 3 ปีแล้วค่ะนับตั้งแต่ที่นายบุญชอบบัวเพชรเจ้าของสวนทุเรียนอยู่ที่หมู่ 8 ตำบลนาท่ามใต้อำเภอเมืองจังหวัดตรังหันมาใช้วิธีการกำจัดศัตรูตัวร้ายของทุเรียนผลอ่อนอย่างผีเสื้อกลางคืนด้วยวิธีการง่ายๆตามที่นักวิชาการเกษตรเขาแนะนำให้ใช้กับดักแสงไฟหรือว่าแบล็คไลท์ค่ะซึ่งมีต้นทุนต่ำและก็ปลอดภัยเพราะว่าไม่มีการใช้สารเคมีค่ะ เพียงแค่นำเอาหลอดไฟแบล็คไลท์ไปวางบนอ่างน้ำแล้วก็เปิดไฟไว้ในสวนเพื่อที่จะล่อผีเสื้อให้มาเล่นไฟและหลังจากนั้นผีเสื้อก็จะตกลงไปในอ่างน้ำค่ะซึ่งสวนของคุณลุงบุญชอบก็จะติดไฟแบล็คไลท์ภายในสวนไว้ 5 จุดเท่านั้นเองค่ะและสำหรับผีเสื้อกลางคืนก็จะเข้าไปเจาะทำลายผลทุเรียนผลอ่อนซึ่งก็จะทำให้ผลอ่อนเนี่ยร่วงหล่นลงมาค่ะบางสวนนะคะที่พบการระบาดรุนแรงก็จะเสียหายยกสวนเลยก็มีค่ะจนกระทั่งทางสำนักงานเกษตรอำเภอก็ได้เข้าไปแนะนำให้ใช้วิธีการนี้ค่ะและจากการสำรวจสวนทุเรียนในจังหวัดตรังนับตั้งแต่ที่ มีการเข้าไปส่งเสริมให้มีการใช้แบล็คไลท์ตั้งแต่ปี 2563 ค่ะตอนนี้มีอยู่ 15 รายบนพื้นที่กว่า 300 ไร่ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นกันทุกสวนร้อยละ 80-90 ค่ะส่วนเกษตรกรรายไหนที่ยังประสบปัญหาหนอนเจาะผลทุเรียนอ่อนสามารถที่จะไปขอคำปรึกษาจากสำนักงานเกษตรได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 0810786909 ค่ะ ส่วนนายชำนาญนุ่นดำเกษตรจังหวัดกระบี่ก็นำเอาผู้สื่อข่าวของเราละค่ะที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดกระบี่ลงพื้นที่ไปเยี่ยมชมสวนทุเรียนของเกษตรกรอยู่ที่บ้านทะเลหอยตำบลปลายพระยาค่ะเพื่อที่จะไปชมผลสำเร็จในการป้องกันผลทุเรียนถูกแมลงและก็ศัตรูพืชเข้าไปทำลายค่ะไม่ว่าจะเป็นหนอนกระรอกกระแตเจาะผลและเพลี้ยแป้งรวมไปถึงราดำด้วยการใช้ถุงเมจิกโกรท ห่อผลทุเรียนซึ่งถุงเมจิกโกรทนี่เป็นนวัตกรรมที่นักวิจัยของสวทช.เป็นผู้ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นค่ะ สำหรับวิธีการนี้นะคะก็ยังช่วยลดการใช้สารเคมีไปด้วยในตัวค่ะและก็ยังสอดรับกับนโยบายของสำนักงานเกษตรจังหวัดกระบี่ที่พยายามจะส่งเสริมให้ชาวสวนผลิตทุเรียนคุณภาพให้ได้มาตรฐาน GAP ค่ะและนอกจากจะป้องกันศัตรูพืชได้แล้วค่ะก็ยังมีงานวิจัยอีกด้วยนะคะว่าถุงเมจิกโกรทเนี่ยช่วยทำให้ ผลมีขนาดโตขึ้นหรือว่าได้น้ำหนักมากขึ้นร้อยละ 10-15 ค่ะ ส่วนเปลือกทุเรียนก็บางลงร้อยละ 20-30 แถมยังสามารถที่จะใช้งานได้ 2-3 รอบการผลิตเลยละค่ะ และสำหรับทุเรียนที่ปลูกในพื้นที่ตำบลปลายพระยา และก็ตำบลเขาเขนจังหวัดกระบี่ ก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า GI นะคะ เพราะว่ามีลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาสูงทำให้มีผลต่อเนื้อทุเรียน และทำให้เนื้อมีความนุ่มและก็เนียนเป็นครีมค่ะ ส่วนรสชาติก็หวานมันค่ะ สำหรับถุง Magic Growth นะคะคุณผู้ชมคะก็สามารถที่จะป้องกันศัตรูพืชอย่างเช่นแมลงขนาดเล็กๆ แล้วก็เชื้อราได้ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ก็ยังไม่มีรายงานนะคะว่าสามารถป้องกันกระรอกได้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามค่ะ เกษตรกรหลายรายที่นำเอาถุง Magic Growth ไปใช้บอกว่าสามารถที่จะป้องกันกระรอกได้ดีพอสมควรค่ะ เพราะว่ากระรอกไม่ชอบสีแดงค่ะ